สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ teacher จะพานักเรียนไปเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องทบทวนหน้าที่อวัยวะของสัตว์ และอวัยวะที่สัตว์ใช้เคลื่อนที่นะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เอ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าลับสมอง เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าเด็กๆต้องเขียนอะไรก่อนนะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ หยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเขียนวันที่ ครั้งที่ ข้อที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม หน้าเส้นแดงให้เรียบร้อยนะคะ เขียน topic ให้เรียบร้อยค่ะ เด็กๆเขียนเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหาลับสมองกันก่อนเลยนะคะ ลับสมอง ลับสมองจะมีทั้งหมดสามข้อนะคะเด็กๆ ลับสมองข้อที่หนึ่ง ข้อใดบอกอวัยวะของช้างได้ถูกต้อง ข้อใดบอกอวัยวะของช้างได้ถูกต้อง กอไก่ ตา หู จมูก ปาก ขา และเท้า ขอไข่ ตา หู งวง ปาก ขา และเท้า เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนถูกคะ ต่อไป ลับสมองข้อที่สองนะคะเด็กๆ ลับสมองข้อที่สอง เท้าทำหน้าที่อะไร เท้าทำหน้าที่อะไร กอไก่ มองเห็นสิ่งต่างๆ ขอไข่ รับน้ำหนัก เอ๊ะ เราเรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนเอ่ย ลับสมองข้อที่สาม ปลาใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่ ปลาใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่ กอไก่ ครีบและหาง ขอไข่ ขาและเท้า เด็กๆคิดว่าข้อไหนดีนะคะ เอ๊ะ ปลาใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่นะ เมื่อเด็กๆทำลับสมองเสร็จแล้วสามข้อ ต่อไปเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะเด็กๆ เฉลย ลับสมองข้อที่หนึ่ง ข้อใดบอกอวัยวะของช้างได้ถูกต้อง ข้อไหนดีคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อขอไข่นั่นเอง อวัยวะของช้างได้แก่ ตา หู งวง ปาก ขา และเท้านั่นเองค่ะเด็กๆ เฉลยข้อที่สอง เท้าทำหน้าที่อะไร เด็กๆเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่าต้องถูกแน่เลย ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ขอไข่นั่นเอง เท้าทำหน้าที่รับน้ำหนักนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ปลาใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่ ปลาใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่ กอไก่ ครีบและหาง ขอไข่ขาและเท้า เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ กอไก่นั่นเองค่ะ ปลาใช้อวัยวะในการเคลื่อนที่นั้นก็คือ ครีบและหางนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เด็กๆถูกทุกข้อใช่ไหมล่ะ ต่อไปเมื่อเราทำลับสมองเสร็จแล้ว เด็กๆเตรียมหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า ห้าสิบแปด และ ห้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้ทีเชอร์จะพาเด็กๆไปเรียนและทบทวนในเรื่องหน้าที่อวัยวะของสัตว์ และอวัยวะของสัตว์ที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องรู้จักลักษณะและหน้าที่ส่วนต่างๆของร่างกายก่อนนะคะ อวัยวะภายนอกของสัตว์ ร่างกายของสัตว์ประกอบด้วยส่วนต่างๆที่เรียกว่าอวัยวะ อวัยวะภายนอกต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก ขา และเท้านั่นเองนะคะเด็กๆ โดยสัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างลักษณะหรือโครงสร้างที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างสัตว์ชนิดที่หนึ่งนะคะ ว่ามีอวัยวะส่วนใดบ้าง เช่น อ่า แมว แมวมีอวัยวะอะไรบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ มีหู มีตา มีจมูก มีปาก มีขา และก็มีเท้านั่นเองค่ะ ต่อไป สุนัขค่ะเด็กๆ สุนัขมีอวัยวะภายนอกอะไรบ้างนะ มีจมูก มีหู มีตา มีปาก มีขา และมีเท้าเหมือนกันค่ะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆจะต้องมารู้จักกับหน้าที่ส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ เช่น หู ทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ หูทำหน้าที่รับฟังเสียงต่างๆนั่นเอง ตา ตาทำหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆ จมูก จมูกจะทำหน้าที่หายใจ ปาก ปากทำหน้าที่กินอาหารค่ะ ขา ขาจะทำหน้าที่ยืน เดิน และใช้ในการเคลื่อนที่ ส่วนสุดท้ายคือเท้านะคะเด็กๆ เท้าจะทำหน้าที่รับน้ำหนักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนหน้าที่ส่วนต่างๆของสัตว์อีกรอบนะคะเด็กๆ หู มีหน้าที่รับฟังเสียงต่างๆ ตา มีหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆ จมูก มีหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจนั่นเองค่ะ
ต่อมาคือปากนะคะเด็กๆ ปากมีหน้าที่กินอาหารค่ะ
ขา มีหน้าที่ยืน เดิน และใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ และส่วนต่อมาคือเท้า เท้าจะมีหน้าที่รับน้ำหนักตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ อวัยวะที่สัตว์ใช้เคลื่อนที่ สัตว์ในท้องถิ่นของเรามีหลายชนิด สัตว์แต่ละชนิดมีโครงสร้างหรือส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน เช่น ช้าง และม้า มีขาสี่ขา นกและเป็ด มีขาสองขาสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่นะคะเด็กๆ ปลา มีครีบเป็นแผ่นสำหรับใช้ในการว่ายน้ำค่ะ สัตว์แต่ละชนิดเคลื่อนที่แตกต่างกันอย่างไร สัตว์เคลื่อนที่ได้แตกต่างกัน เช่น แมว สุนัข เป็นสัตว์ที่เดินและวิ่งได้นั่นเองนะคะเด็กๆ สัตว์แต่ละชนิดเคลื่อนที่ได้แตกต่างกันอย่างที่เชื่อพูดมา เช่น สัตว์ที่เดินและวิ่งได้ เต่าเดินได้ แต่เดินช้า เราจึงเรียกว่าคลานนะคะเด็กๆ งูเคลื่อนที่โดยการเลื้อย และนกเคลื่อนที่โดยการบินนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ว่าสัตว์ชนิดใดใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่ เช่นรูปที่หนึ่ง เอ๊ะ สัตว์อะไรนะ แมวนั่นเองค่ะ อวัยวะที่ใช้เคลื่อนที่ของแมวนั่นก็คือขา ลักษณะการเคลื่อนที่คือ เดินหรือวิ่ง ภาพที่สองรูปอะไรคะเด็กๆ งูนั่นเองค่ะ งู ใช้กล้ามเนื้อเป็นอวัยวะในการเคลื่อนที่ ลักษณะการเคลื่อนที่ของงูคือ เลื้อยนั่นเองค่ะ สัตว์ชนิดต่อมาก็คือปลานะคะเด็กๆ ปลาใช้อวัยวะในการเคลื่อนที่คือ หางและครีบ ลักษณะการเคลื่อนที่ ว่ายน้ำค่ะเด็กๆ ชนิดต่อมาก็คือนก นกมีอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่คือ ปีกนั่นเองค่ะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของปีกก็คือใช้บินนะคะเด็กๆ และสัตว์ชนิดต่อมาคือเต่าค่ะ เต่ามีอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ นั่นก็คือขานั่นเองค่ะเด็กๆ ลักษณะการเคลื่อนที่คือ คลานนั่นเองค่ะ และสัตว์ชนิดต่อมาคือกบ กบมีอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่คือขา ลักษณะการเคลื่อนที่คือ กระโดดนั่นเองนะคะเด็กๆ ปีกคืออวัยวะสำหรับบินของนกหรือแมลง กล้ามเนื้อคือมัดเนื้อที่รวมกันเป็นก้อนๆในร่างกายของสัตว์นะคะ เราสามารถจัดจำแนกประเภทสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ สำหรับแผนผังอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะเด็กๆ สามารถแยกออกได้ดังนี้ค่ะ สัตว์ที่ใช้ขาในการวิ่ง เดิน กระโดด คลาน ได้แก่ สุนัข เต่า และก็กบนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนสัตว์ที่ใช้ปีกในการบิน เราสามารถแยกได้คือ นก ผึ้ง และผีเสื้อนั่นเองค่ะ ส่วนสัตว์ที่ใช้ครีบในการว่ายน้ำ เด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปลานั่นเอง ส่วนสัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ นั่นก็คือ งูนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมา teacher ก็มีวิดีโอสนุกๆ ให้เด็กๆ ได้รับชมกันนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปรับชมวิดีโอหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนนี่มันหุ่นชักสัตว์ประหลาดนี่นา โพลักของนายเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วของลิปดาล่ะ
หืมเรียบร้อยแล้ว
ทำอะไรกันอยู่จ้าลิปดาโพล่า
ทำหุ่นชักใช้เล่านิทานในห้องเรียนครับคุณนาเราจะเล่านิทานอีสปกัน
น่าสนุกจังเลยนะแล้วทำตัวอะไรกันบ้างล่ะจ๊ะ
มีนกสุนัขแล้วก็ปลาค่ะ
แหมรูปร่างสัตว์ของลิปดาดูจะประหลาดไปหน่อยนะจ๊ะ
ลิปดาเธอมั่วมากเลยอะมิน่าถึงได้เสร็จเร็ว
มันผิดตรงไหนล่ะถ้าปลาไม่มีขาจะว่ายน้ำได้ยังไงส่วนปีกนกอยู่บนหัวเขาจะบินได้ง่ายยังไงล่ะคะ
แม่กำลังจะไปจตุจักรพอดีเลยลิปดากับโพล่าจะไปด้วยกันไหมจ๊ะจะได้รู้ว่าสัตว์ชนิดต่างๆหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ว้าวสัตว์เต็มไปหมดเลยตัวเล็กๆน่ารักจังเลยอะ
เอาละจ้างั้นเรามาดูกันว่าหุ่นชักที่ลิปดาทำถูกต้องเหมือนกับสัตว์จริงๆหรือเปล่านะ
แหมมันก็ต้องถูกต้องสิคะคุณแม่
เป็นไงลิปดาเหมือนเนอะ
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะแล้วอย่างเงี้ยปลามันจะว่ายน้ำได้ยังไงล่ะคะและนกจะบินได้ยังไงล่ะคะแม่
งั้นเรามาดูว่าโครงสร้างของสัตว์ชนิดต่างๆเป็นยังไงดีกว่านะจ๊ะลิปดาโพล่า
เย้
ก่อนอื่นเรามาแบ่งชนิดของสัตว์กันก่อน หุ่นชักที่ลิปดาทำก็มีสุนัข นกแล้วก็ปลา แล้วก็สามารถแบ่งชนิดได้เป็นสัตว์บกสัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ปีก ซึ่งสัตว์เหล่านี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนเลยมีอวัยวะพื้นฐานเหมือนเหมือนกับคนเรา
อวัยวะพื้นฐานอะไรบ้างเหรอครับ
อวัยวะพื้นฐานก็เช่นตาหูจมูกปากบนหน้าของเราไงสัตว์ทุกชนิดก็มีเหมือนกัน ตาทำหน้าที่มอง หูทำหน้าที่ฟัง จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่น ปากทำหน้าที่กินอาหาร ผิวหนังทำหน้าที่ปกคลุมร่างกายยังไงล่ะจ๊ะ
อืมแต่ว่านกกับปลาไม่เห็นมีหูเลยนี่คะ
ปลากับนกก็มีหูนะจ๊ะแค่ว่าเรามองไม่เห็นเท่านั้นล่ะจ๊ะ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนเหรอครับคุณนา
หูของนกจะเป็นรูเล็กๆอยู่ที่ข้างหัวจ้ะที่เรามองไม่เห็นเพราะว่าขนมันบังอยู่ส่วนปลาเพราะอาศัยอยู่ในน้ำเลยมีแต่ส่วนของหูชั้นในอยู่ในร่างกายจ้ะเราก็เลยมองไม่เห็น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ และส่วนอื่นล่ะคะสัตว์อื่นๆไม่มีแขนขาเหมือนคนเหรอคะและจะเดินหรือจะว่ายน้ำได้ยังไง
อวัยวะอย่างแขนขาจะมีการเปลี่ยนตามแต่สัตว์แต่ละชนิดจ้ะเพื่อให้ใช้งานได้เหมาะสมกับสัตว์ชนิดนั้นๆคนเรามีขาเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่และมีมือกับแขนไว้ทำกิจกรรมต่างๆเป็นลักษณะเด่นของคนส่วนสุนัขอย่างเจ้าซีซ่าเพราะมีรูปร่างแนวนอนยาวกว่าความสูงเลยต้องมีขาสี่ข้าง ส่วนการทำกิจกรรมอื่นๆก็จะใช้ปากแทนอย่างที่เจ้าซีซ่าชอบเล่นบ่อยๆยังไงล่ะจ๊ะส่วนนกเป็นสัตว์ปีกจะบอกว่าส่วนปีกเป็นส่วนที่พัฒนามาจากแขนกับมือก็ว่าได้ เพื่อใช้ในกิจกรรมที่สำคัญอย่างการบินส่วนขาก็เลยมีขนาดเล็กเพราะ ไม่ได้ใช้ในการเคลื่อนที่ตลอดจ้ะ ส่วนปลาเพื่อความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ในน้ำจึงไม่ต้องใช้แขนขาแต่ใช้การเคลื่อนที่ของลำตัวกับหางแทนและการทำกิจกรรมอื่นๆก็มีไม่มาก
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
อย่างนี้ลิปดาก็กลับไปทำหุ่นชักดีๆได้แล้วสินะ
ฉันทำดีอยู่แล้วย่ะแค่ทำไม่เหมือนของจริงเท่านั้นแหละ นี่แน่เจ้านกเกเร
โอ้ยอย่าเปลี่ยนบทเองสิลิปดา สุนัขที่ไหนจะมาบินกัดนกได้เนี่ย
เอาน่านิทานก็อย่างนี้แหละอะไรก็เป็นไปได้
เพิ่งเรียนมาแท้ๆว่านกมีปีกถึงบินได้ สุนัขบินได้ที่ไหนกันเล่า
ลิปดาเพิ่งเรียนมาแท้ๆว่าโครงสร้างภายนอกที่แตกต่างกันของสัตว์จะทำหน้าที่แตกต่างกันและยังจะเอามาปนกันอีกน้องๆก็ลองจัดกลุ่มดูนะคะว่าสัตว์ที่อยู่รอบตัวเราจะแบ่งกันยังไงดีอย่าลืมนะคะว่าสัตว์มีอวัยวะพื้นฐานอย่างเช่นหูตาจมูกปากที่ทำหน้าที่เป็นประสาทสัมผัสที่เหมือนกันอยู่เราจึงต้องแบ่งกลุ่มของสัตว์จากโครงสร้างภายนอกที่แตกต่างกันอย่างจำนวนขาหรือปีก แล้วลองคิดต่อดูก็ได้นะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดควรอาศัยอยู่ในที่แบบไหน
ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รับชมวิดีโอไปแล้ว สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมล่ะ พอเด็กๆดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ teacher ก็จะพาเด็กๆมาสรุปในเรื่องที่เราทบทวนมานะคะ ก็คือลักษณะและหน้าที่ส่วนต่างๆของร่างกายสัตว์ เช่น ตา มีหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆ หู มีหน้าที่รับฟังเสียงต่างๆ จมูก มีหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจ
ปากมีหน้าที่กินอาหารนั่นเองค่ะ
ขา มีหน้าที่ยืน เดิน และใช้ในการเคลื่อนที่ และเท้า มีหน้าที่รับน้ำหนักตัวนั่นเองนะคะเด็กๆ ส่วนที่สอง สัตว์แต่ละชนิดมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิตเช่นงู งูใช้ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อในการเลื้อยนะคะ ปลาใช้ครีบในการว่ายน้ำ นกใช้ปีกในการบิน เต่าใช้ขาในการคลาน กบก็จะใช้ขาในการกระโดดนั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราสรุปเนื้อหาเรียบร้อยแล้ว teacher ก็มีแบบฝึกหัดในหนังสือมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า หกสิบสาม นะคะ ในหนังสือบอกว่าให้เด็กๆนำข้อความที่กำหนด เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง และสัมพันธ์กับชื่ออวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะนะคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมล่ะ เด็กๆทำเองได้อยู่แล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้ teacher ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ก็ขอฝากให้เด็กๆ ทบทวนหน้าที่อวัยวะของสัตว์ และอวัยวะที่สัตว์ใช้เคลื่อนที่ด้วยนะคะ เด็กๆอยู่บ้าน ต้องตั้งใจเรียนนะคะ และเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ